สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบายพาสนะครับ หลายคนถามว่าบายพาสคืออะไรบายพาสคือเปลี่ยนคอมให้เป็นมือถือครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ กดคอมแล้วเจอมือถือครับ อันนี้ครับเดี๋ยวก็จะดูนะครับ มันจะไม่มีรูปคอมขึ้นนะครับเดี๋ยวลองสร้างให้ดูใหม่นะครับ สร้างห้องให้ดูใหม่ นี่ครับก็จะไม่เห็นรูปคอมนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูประวัติการเล่นนะครับ ประวัติการเล่นก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ และสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อ ผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ดาวน์โหลดโปรแกรมและลิงก์เว็บสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เวลาเราเข้ามาใน YouTube แล้ว เราก็จะเห็นนะครับ ใต้คลิป สมมติคลิปนี้ก็จะมีทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็ลิงก์ Discord นะครับ นี่ก็ลิงก์เว็บสั่งซื้อ ว่าอันนี้ก็เข้ามาในเว็บสั่งซื้อแล้วก็สั่งซื้อคีย์ได้ครับ มันจะเป็นของบายพาสนะครับ เวลาเราเข้ามาแล้วก็เข้ามาใน Discord อันนี้แล้วก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวที่ลูกค้าใช้กันนะครับ เวลาเข้ามาใน Discord แล้วก็ให้มาที่ช่องนี้ครับ สอนใช้บายพาสครับ ถ้าเราดูคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเราจะเข้าใจวิธีการใช้ใช้งานง่ายมากเลยครับ อันนี้โปรแกรมบายพาสก็อยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ครับ โปรแกรมบายพาสก็อยู่ในช่องนี้ เข้ามาโหลดตรงนี้ได้เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ ผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ดาวน์โหลดโปรแกรมบายพาสไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์เว็บสั่งซื้อ ผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ